หวยลาววันนี้งวดล่าสุด มาตรวจหวยลาว หวยลาวพัฒนา ประจำงวดวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาดูกันนะครับ ว่าหวยลาวงวดนี้ ออกเลขไหน นามสัตว์อะไร เรามาตรวจ พร้อมๆกันเลยครับ ตรวจหวยลาว หวยลาวพัฒนา งวดวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรามาเริ่มกันที่ เลขหกตัวกันก่อนเลยครับ เลขหกตัวได้แก่หมายเลข เก้าเก้าหก หนึ่งสามแปด เก้าเก้าหก หนึ่งสามแปด เลขห้าตัวท้าย ได้แก่หมายเลข เก้าหก หนึ่งสามแปด เก้าหก หนึ่งสามแปด เลขสี่ตัวท้าย ได้แก่หมายเลข หกหนึ่งสามแปด หกหนึ่งสามแปด เลขสามตัวท้าย ได้แก่หมายเลข หนึ่งสามแปด หนึ่งสามแปด เลขสองตัวท้าย ได้แก่หมายเลข สามแปด สามแปด เลขหนึ่งตัวท้าย ได้แก่หมายเลขแปด เลขหนึ่งตัวท้าย ได้แก่หมายเลขแปด เลขนามสัตว์ สามนามสัตว์ได้แก่ หมายเลขศูนย์หก ถูกกับนามสัตว์เลขเสือ หมายเลขศูนย์หก ถูกกับนามสัตว์เลขเสือ หมายเลขสองหก ถูกกับนามสัตว์เลขนักบิน หมายเลขสองหก ถูกกับนามสัตว์เลขนักบิน หมายเลขศูนย์ห้า ถูกกับนามสัตว์เลขสิงห์ หมายเลขศูนย์ห้า ถูกกับนามสัตว์เลขสิงห์ เรามาทวนตรวจหวยลาว หวยลาวพัฒนา งวดวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันอีกรอบนะครับ เลขหกตัวได้แก่หมายเลข เก้าเก้าหก หนึ่งสามแปด เก้าเก้าหก หนึ่งสามแปด เลขห้าตัวท้าย ได้แก่หมายเลข เก้าหก หนึ่งสามแปด เก้าหก หนึ่งสามแปด เลขสี่ตัวท้าย ได้แก่หมายเลข หกหนึ่งสามแปด หกหนึ่ง สามแปด เลขสามตัวท้าย ได้แก่หมายเลข หนึ่งสามแปด หนึ่งสามแปด เลขสองตัวท้าย ได้แก่หมายเลข สามแปด สามแปด เลขหนึ่งตัวท้าย ได้แก่หมายเลขแปด เลขหนึ่งตัวท้าย ได้แก่หมายเลขแปด เลขนามสัตว์ สามนามสัตว์ได้แก่ หมายเลขศูนย์หก ถูกกับนามสัตว์เลขเสือ หมายเลขศูนย์หก ถูกกับนามสัตว์เลขเสือ หมายเลขสองหก ถูกกับนามสัตว์เลขนักบิน หมายเลขสองหก ถูกกับนามสัตว์เลขนักบิน หมายเลขศูนย์ห้า ถูกกับนามสัตว์เลขสิงห์ หมายเลขศูนย์ห้า ถูกกับนามสัตว์เลขสิงห์ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการตรวจหวยลาวงวดนี้สำหรับหวยลาวงวดถัดๆไป เราก็จะติดตามแล้วนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆสามารถติดตามโดยการกดปุ่ม Subscribe ที่ช่องของเราได้นะครับ ถ้าหากว่าถูกใจคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่กันแล้วนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ